สวัสดีครับ ผม ขออนุญาตนะครับขออนุญาตถอดแว่นกับถอดแมสนะครับเพราะว่าไม่ต้อง มีอะไรมาปิดบังกันอีกแล้วนะครับขออนุญาตถอดหมวกกันนะครับ ก็ สวัสดีครับผมชื่อเจมส์นะครับนายธีรพัฒน์เสาวกุลอายุ21ปีนะครับ คือวันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับขออนุญาตนะครับ เกี่ยวกับประสบการณ์นะครับ ของ คนเคยผิดพลาดนะครับไปหลง ใช้ยาเสพติดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยาไอซ์ยาอียาเค หรือว่ากัญชาครับ จุดเริ่มแรกของผมเลยนะครับที่ไปใช้ยาเสพติดนะครับก็คือตอนม.3 ครับไปซ่อมรถกับพี่อะไรอย่างนี้นะครับก็ เขาพาไปเขาก็ไปซื้อ เราให้เม็ดอะไรแดงๆว่ามันใช่ยาบ้าหรือเปล่าวะ ก็เลยถามพี่เขาพี่มันคืออะไรครับ เขาบอกว่าเฮ้ย ของดีเว้ยมึงลองไหมไม่ติดหรอก ลองครั้งเดียวเอง เอาเถอะนะ ผมก็ด้วยวัยคึกคะนองนะครับวัยรุ่น ช่วงประมาณ 14-15 ครับผมก็ได้ลองครั้งเดียวนะครับ แล้วพอมาวันหลังผมเรียกว่าเฮ้ย กูทำไมกู ถึงต้องไปใช้มันวะ ผมก็เลย หาเงิน ทำทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะได้มัน หนักสุดก็ <coughs> ขออภัยครับหนักสุดก็ตอนม.4 ครับเกมครับ ตรวจเยี่ยวที่โรงเรียน ไปครูพาไปบำบัด ที่วัดป่าอัมพวันคุณานุสรณ์ครับไปอยู่ที่นั่น12 วัน พอไปบำบัดเขาให้เราออกกำลังกายกินข้าว ร้องเพลง ถามว่า เราจะทำยังไงต่อกับชีวิตนะครับ พอหลังจาก12 วันจบก็ได้กิตติบัตรมาครับ แล้วเราก็ ออกจากค่ายมาใช้ชีวิตปกติ ครับ ก็ไม่ใช้ยาอีกเลย แต่มามีช่วงม.5 นะครับตอนผมโดนไปบำบัดผมโดนม.4 นะครับช่วงตอนม.5 ว่าเอ๊ะ กูก็เลิกมาตั้งนานแล้วนะ ทำไมเพื่อนกูยังอยู่ดีวะเราเข้าไปพูดคุยกับเพื่อนเพื่อนมันก็ยุยงว่าเฮ้ย เอาอีกนะลองอีกสักครั้งจะเป็นอะไรไป มันไม่ติดหรอก ด้วยความที่เรายังเลิกขาดไม่ได้นะครับเราก็ไปใช้มัน ใช้มา2 ปีนะครับม.4 ม.5 ม.6 ม.4 นี่คือผมเลิกไป1 ปีนะครับผมเพิ่งมาใช้ตอนม.5 ม.6 นะครับเกือบไม่จบม.6 เลย นะครับ ก็คือว่า ผมใช้หนักมากใช้ทั้งกัญชายาเค แล้วก็ยาบ้านะครับ ก็ทำให้ผมแบบเริ่มเบลอเมื่อขาดทำทุกอย่างที่ได้มันไม่ว่าจะขายคอม ขายรถขายอะไรรถ ขโมยเงินแม่นะครับ ทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้มัน ของเก่า กลัวไปขายหมด เพื่อที่จะได้มันมา ครับ ก็มีช่วงหนึ่งเกือบไม่จบม.6 แม่หลอกว่าให้เจมไปเที่ยวไหมผมก็ไปกับเพื่อนคนหนึ่งนะครับแต่ผมก็ไม่เอ่ยชื่อมัน ครับก็ไปก็ เฮ้ย ไปเที่ยวไอ้เจมไปเที่ยวด้วยกัน ไปวัดถ้ำกระบอกครับจังหวัดสระบุรี เขาถามว่าเฮ้ยมึงเป็นอะไรวะพระขั้นก็ถามนะครับที่นั่นมันจะเป็น สถานที่บำบัดแบบ ที่ดีที่สุดนะครับเท่าที่ผมเคย ไปมานะครับผมไปแค่2ที่นะครับวัดป่าอัมพวันกับวัดถ้ำกระบอกนะครับวัดถ้ำกระบอกผมไปที่นั่น มันต่างจากที่อื่นตรงไหนรู้ไหมครับ เขาให้กินยาที่มันจะอ้วกออกมา ผมก็กิน เริ่มแสบตาเริ่มอ้วกเขาเรียกว่ายาตัดนะครับ ขวดมันจะดำๆกินเข้าไปแล้วมันแบบขับล้างสารพิษนะครับ ผมก็อ้วกมา ผมอยู่ที่นั่นเพ้อผมเพ้อผมร้อง ประมาณ5 วัน ผมคลุ้มคลั่ง ทางวัดเขา เอาไม่อยู่ครับ ก็เลย โทรบอกพ่อผมบอกว่าเฮ้ย ไม่ไหวแล้วนะเด็กคนนี้ไม่ไหวแล้วนะต้องส่งโรงพยาบาลด่วน ผมก็ กลับบ้านมา แล้วก็ไปโรงพยาบาลครับโดนจับล็อก โรงพยาบาลจิตเวชโคราชนะครับรับยารับอะไรมากินแล้วก็ ร่างกายเราไม่ไหวแบบเราหิวเราอยาก ก็ไปที่โรงพยาบาลนางรองครับนอน5 วันนะครับ วันปัดฉิมผมก็ไม่ได้ไปปัดฉิมกับเพื่อนนะครับ เพราะผมนอนโรงพยาบาล ก็ยังดีที่มีเพื่อนๆมาเยี่ยมนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับที่ไม่เคยทิ้งผมไปไหนนะครับ ก็ คนเคยหลงเดินทางผิดนะครับ ก็ตอนนี้ก็กลับตัวกลับใจนะครับ เลิกทุกอย่างนะครับแต่มันยังไม่จบเท่านั้นนะครับผมออกจากโรงพยาบาลมาได้3 เดือน ผมก็กลับไปใช้มันอีก เมื่อปี2562นะครับ ผมไปใช้มันอีก จน เราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย แบบรู้สึกตอนที่แบบเฮ้ยเพื่อนกูโดนจับ พี่กูโดนจับ แต่กูยังไม่โดนถือว่าก็โชคดีผมก็เลยตัดสินใจตอนนั้นก็คือเด็ดขาด ก็คือเลิกเลยครับ เลิกแบบเด็ดขาดเลย นะครับ เลิกได้เด็ดขาดเราก็เริ่มมี เงินใช้ มีรถคันใหม่ มีโทรศัพท์เครื่องใหม่ มีตังค์มีงาน แต่มันก็ยังไม่ดีนะครับก็ ช่วงที่ผ่านมามันทำให้เราเสียทั้งโอกาสเสียทั้งเงินเสียทั้งทองเสียทั้งเพื่อนเสียทั้งคนรัก และมันเสียทุกอย่างนะครับยาเสพติดทุกชนิดมันไม่มีอะไรที่ว่าเฮ้ย คนเสพต้องได้ดีนะครับไม่นอนคุกก็อยู่ในโรงนะครับผมบอกไว้แค่นี้ ครับ ผมฝันตอนนี้นะครับก็ อยากจะ เมื่อตอน ปี 2562 ผมสอบนายสิบตำรวจไม่ติดนะครับไม่ใช่ขออภัยนะครับสอบนายสิบทหารบกไม่ติด และปีนี้ปี 2564 ตำรวจสายตำรวจหน่วยการเขาเปิดรับสมัครผมก็สมัครเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็อ่านหนังสือหวังว่าเฮ้ย1 ใน 100มันต้องมีผมอยู่ในนั้นนะครับผมก็ไม่ท้อนะครับ ผมทำไปเรื่อยๆเพื่อจะ ค้นคว้าหาโอกาสครับเพราะเมื่อก่อนโอกาสมันวิ่งมาหาผมแต่ผมดันปฏิเสธโอกาสแต่ตอนเนี้ยผมต้องเป็นฝ่ายวิ่งไปหาโอกาส นะครับ ก็ขอขอบคุณ นะครับคุณครูทุกคน พี่ๆทุกคนพ่อแม่ญาติพี่น้องที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดเวลาครับตอนนี้ผมก็เลิกยาได้ประมาณ2 ปีแล้วนะครับ เลิกไป2 ปีไปไหนสบายใจนะครับ มีทุกอย่างนะครับ แต่ทุกอย่างของผมก็คือว่าเฮ้ยกูมีความสุขกูมีคนรักกูมีครอบครัว และที่สำคัญมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ก็อยากจะฝากอะไรถึงน้องๆไหมก็แบบ อย่าไปหลงใช้มันนะครับลองครั้งเดียวมันติดนะครับบุหรี่เหมือนกันนะครับ ลองครั้งเดียวก็ติดนะครับไม่มีอะไรที่แบบลองแล้วไม่ติดนะครับพวกสารเสพติดนี้นะครับ เมื่อก่อนผมติดเหล้านะครับผมเลิกเหล้าได้4 ปีแล้วครับ ก็จะพยายามทำแบบนี้ตลอดไปนะครับก็ ขอขอบคุณครับ